สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile นะตอนนี้พี่ก็อยู่หน้าถ้ำกลางเกาะนะครับถ้ำที่มีเจ้าเมกาโลซอรัสนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะไปจับตัวที่ จะไว้จัดการเจ้า Giga นะแต่ไม่ใช่เจ้าเมกาโลนะครับ เป็นสัตว์ตัวเล็กๆนะ บินได้ล่องหนด้วย โอเคก็คือเจ้าค้างคาวนั่นเองแต่ตอนนี้หาทางก่อน แล้วก็ขี่เจ้าแมงมุมมามันจะมองไม่เห็นเรานะครับสบายๆจริงๆเอาเจ้าแมงมุมไปกัดเจ้า Giga ก็ได้เนาะ โอเค เอายาคูณมานะ ไปเดินไป จะเจอตัวเลเวลสูงๆไหมเจอค้างคาวแล้วนะ แต่ เลเวลไม่สูงอ่ะเลเวล15เองนะนั่นก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวหาตัวเลเวลสูงๆแล้วกันเนาะ ไม่สูงเลเวล15เลเวล ไม่สูงอ่ะ โอเคกลุ่มนี้อ่ะ4 12ไม่ค่อยสูงนะกลุ่มนี้ โอเคไปอ้อมไปต่อหาตัวเลเวลสูงๆเจองูนะครับ ตะขาบ ไปเดินไปเรื่อยสบายๆนะครับจับเจ้า ค้างคาวพี่เคยทำคลิปการจับไปแล้วเนาะ มันต้องใช้เนื้อน่องในการจับเขานะ ไปทางไหนทางนี้ทางตันเนาะ โอเคไปเรื่อยๆลงไปลึกอีกนะครับเจอตะขาบสบายๆขี่หลังเจ้าแมงมุมไป เดินชิวๆในถ้ำได้แต่ยับเมกะโลนะ ไปทางนี้ไม่ใช่นะทางนี้ตกเราไปตกน้ำเลย โอเคไปทางเจ้าเมกะโล เลเวล11เมกะโลเดี๋ยวก็มาจับเพิ่มแล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้จัดการเจ้า Giga ได้ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะจับเจ้าค้างคาวก่อนเดี๋ยวจะสร้างฝูงกองทัพค้างคาวเลยนะครับ ไปบินโจมตีอ้อเมกะโลเจออีกตัวนะ เลเวล10ไม่ค่อยสูงอ่ะ มีตัวไหนอีกไหม ค้างคาวอยู่ไหน ขอเลเวลสูงๆหน่อยได้ไหม จะมาจับแต่ละที เตรียมยาคูณมาแล้วอ่ะเจอแล้ว กลุ่มนี้สูงไหม เลเวล18ตัวนี้อ่ะ เลเวล1เองโอ้โหไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ไม่ค่อยถูกใจ เลเวล2ตัวนี้ล่ะ เฮ้ยเลเวล28ยัดยาคูณเลย ฟับโอเคแล้วก็เนื้อน่อง ปึ๊บใส่ไว้ hotkey แล้วก็ยัดเนื้อโอเคอีกทีหนึ่งได้แล้วนะครับ โอเคเลเวลค่อนข้างจะสูงนะเจ้าตัวนี้เลเวล28เลย เอาละ ที่เหลือก็รอให้มันหิวอีกรอบหนึ่งนะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง โอเคเราก็อยู่บนหลังปลอดภัย ทิ้งจอยได้เลยนะแล้วก็รอให้สัญลักษณ์บนหัวมันขึ้นเป็นก้อนเนื้อสีเหลืองเนาะ แล้วก็คอยยัดอาหารไปอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็คือรอเวลาอย่างเดียวเดี๋ยวเราจะจับเจ้า ตัวนี้ได้แล้วนะ สำหรับเจ้าตัว ค้างคาวเนี่ยถ้าจับมันแล้วเนี่ย แล้วเอาไปเก็บเป็นชิปแล้วมาชุบใหม่เนี่ย มันจะไม่ล่องหนแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเอาไปจัดการเจ้ากิก้าเนี่ยเราจะต้องสร้างแล้วก็ เก็บไว้ยาวๆเลยนะครับ อาจจะเรียก request อะไรมาไกลๆเนี่ยได้แต่อย่าทำเป็นชิปเนาะหรือชุบก็ไม่ได้นะครับไม่งั้น ค่า ทักษะอะไรค่า skill ของมันในการหายตัวล่องหนเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับ ที่เหลือก็คือรอให้มันหิวอีกรอบนึงแล้วก็ยัดอีกรอบนึงก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอามาไว้ในตัว แมงมุมดีกว่าเนื้อจะได้เน่าช้าลงนิดนึงเนาะ เนื้อน่อง ปรุงสุก แต่มันยังไม่หิวเลยอ่ะ เดี๋ยวจับสักประมาณ มากกว่า5ตัวขึ้นเนาะจะได้ไปลุมกัดเจ้ากิก้า ได้รัวๆไป มา เมื่อไหร่จะหิวสักทีเนี่ย เมื่อไหร่จะหิว รออยู่นะ ยังไม่หิวอีกสักทีเลย โหนานมากเลยอ่ะกว่าจะหิวอีกรอบหนึ่ง อ่ะหิวแล้วนะหิวแล้วเดี๋ยวก็ยัดเลย โอเค ยัดเนื้อไปเลยโอเคครับเรียบร้อยครับ เอาเนื้อมาเก็บไว้ตัวแมงมุมลายตัวนั้น แล้วเดี๋ยวเราลองโจมตีเลย เอาเป่านกหวีด แล้วก็ target ไปโจมตี นี่ ไปโดนกัดฟรีๆดีครับเจ้าแมงมุมเจอค้างคาวกัดไปแล้วเราก็เดินไปหาตัวอื่นเลยเนาะ สามารถเก็บเวลได้สบายๆเลยนะ มีตัวตรงนี้อีก เลเวล3ตัวข้างบนล่ะ เลเวล18นะเดี๋ยวก็จับเจ้าตัวนี้เลยเดี๋ยวก็ยัดยาคูณเลย แล้วก็ยัดเนื้อไป โอเค แล้วก็ยัดเนื้อ ไปโอเคครับ เดี๋ยวที่เหลือก็คือรอให้มันหิวอีกรอบนึงเนาะ ขอกินเนื้อก่อนเราหิวเองนะครับ โอเคแล้วอาจจะตัดคลิปไปเนาะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่บนเทือกเขากริฟฟินแล้ว อยู่ท่ามกลางฝูงค้างคาวที่พี่ไปจับที่ถ้ำมาเนาะ ตอนนี้ก็มี8ตัวแล้วล้อมรอบเจ้ากริฟฟินนี่เลย โอเค เอาของเก็บ เราก็ขี่เจ้ากริฟฟินนะแล้วก็เป่านกหวีดให้มันติดตามเจ้ากริฟฟินมานะครับ มารวมตัวกันได้แล้วได้เวลาไปจัดการเจ้ากิก้าแล้วนะ โอเคพี่ก็เห็นอยู่หนึ่งตัว อยู่ตรงแถวสันเขาเนี่ยแหละ ทำไมมันยังไม่ตามมาอีกตัวหนึ่งติดประตูเกตเวย์อีก โอเคตามมาครบแล้วมาบินมา มันบินค่อนข้างจะช้ากว่ากริฟฟินมากเลยนะ บินไปต้องรอไปอ่ะ เนี่ยแต่มันบินมาเป็นฝูงนะครับบินมาแบบล่องหนด้วย กิก้ากิก้า รอก่อนรอฝูงแบทแมนค้างคาวมาก่อน กิก้าอยู่ไหน นั่นไงเจอแล้วตัวเบลเลอร์เลย โอเค เดี๋ยวเรารอให้กิก้ายืนนิ่งๆสงบสงบก่อนเนอะไม่งั้นเดี๋ยวเราลงไปตอนที่มันไปกัดตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยว เจ้าค้างคาวของเรามันจะโดนลูกหลงไปด้วยเนาะ รอให้เขายืนนิ่งๆกัดตัวอื่นทำลาย ฆ่าตัวอื่นไปให้หมดแถวๆนี้ก่อนแล้วมันก็จะยืนนิ่งๆนะ รอให้มันสงบนิดหนึ่ง นกหวีดเตรียมพร้อมนี่มันนิ่งแล้วใช่ไหม ไปโจมตี ไปแล้วนะครับอุ้ยมันยังไม่นิ่งอ่ะเป่าหยุดกันดิ มัน ไม่ได้โจมตีอะไรใช่ไหม โอเคเราเฮ้ย ยังไงยังไง โอเคอย่าไปกัดตัวอื่นนะ ไปเราโจมตีของแท้ละ นี่โอเค มีสะดุ้งมีสะดุ้ง เป่าโจมตีอีกทีดิ ไป โอเคเฮ้ยลดเยอะพอสมควรเลยเนี่ยเฮ้ย แล้วนิ่งด้วย เอาละ ลดลงเรื่อยๆนะมันมองไม่เห็นค้างคาวของเรานะครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นี่ลดลงเหลือ 60,000 กว่าแล้วนะ ยังไม่เห็นตัวอะไรนะ กิก้ากิก้าเฮ้ย เราตุยไปตัวเงินเนี่ยเห็นป่ะเห็นศพกระเด็นฮะ ไปเป่านกหวีดโจมตีอีก โจมตีไปอยู่นะครับเมื่อกี้มันกัดตัวอื่นใช่ไหมของเราเลยกระเด็นน่ะ ลดลงเรื่อยๆเลยนะตอนนี้ โอเค สบายสบายเฮ้ยถ้างี้จัดการได้แน่นอนแบทแมนปะทะกิก้า 30,000 กว่าแล้วนะ จาก 80,000 34,000 33,000เฮ้ยจะไปไหนอย่าไปกัดตัวอื่นนะ ไดโนเสาร์ตัวอื่นอย่าเพิ่งมาแถวนี้ ไม่กัดแล้วเป่านกหวีดโจมตีอีกทีนึง ไปกัดเรื่อยๆกัดเรื่อยๆเฮ้ย มันเคลื่อนที่เนี่ยเหมือนไปเห็นตัวอื่นแล้วเดี๋ยวมันจะไปกัดตัวอื่นเอาดิ โอเค ยังลดอยู่เรื่อยๆนะครับพลังชีวิตของเขา เฮ้ย10,000 กว่าแล้ว โอเคถ้างี้ชนะแน่นอน 15,000 13,000 12,000 11,000 9,000 กว่า 8,000 6,000 กว่า 5,100 3,800 2,600 กว่าเรียบร้อยครับโอเค นี่ จัดการเรียบร้อยฝูงแบทแมนจัดการเจ้ากิก้าเฮ้ย แหม เสียชีวิตไปตัวหนึ่ง ไม่รู้โดนกัดเนื่องจากอะไร มันคงกัดมั่วๆตัวๆแล้วไปโดนตัวเนี้ยเนาะ แหมนึกว่าจะชนะแบบขาวสะอาด เนี่ยตุยไปตัวหนึ่งแล้วหมายเลข4เนาะก็เหลือค้างคาวอยู่7ตัว และแล้วก็หาตัวล้มเจ้ากิก้าได้นะครับ หายไปเนี่ยเหลืออยู่7ตัวนะตัวที่นอนก็คือหมายเลข4โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับเป็น1ตัวที่ล้มเจ้ากีก้าได้เนาะ ก็เห็นน้องๆคอมเมนต์มาบอกว่าเอา เมกาโลมาจัดการก็ พลางตัวล่องหนเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวจะพยายามไปจับเจ้าเมกาโลมาแล้วกันนะแต่ต้องลุยตอนเวลากลางคืนใช่ไหมเมกาโลไม่งั้นตอนวันมันจะหลับนะครับ โอ้เลเวลขึ้นเพียบเลย โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการจัดการเจ้ากีก้าแก้แค้นได้สำเร็จสำหรับฝูงเจ้าแบทแมนที่พี่ไปจับมาเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ